ทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ ไม่ได้พูดกันนานเลยนะเนี่ย ทุกคนนะคะรู้ไหมเนี่ยคนมันไม่ได้วาดยาก เดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวทำให้ดู เนี่ยโอเควาดอย่างนี้ อย่างนี้โอ้ยเอาเส้นผิด เนี่ยปรับเป็นให้ดูเดี๋ยวนี้วาดแบบนี้ นี่ นี่ เดี๋ยวก็นี่นี่นี่ เดิมปากลงไป เติมลิปให้น้องหน่อย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน นี่นะคะก็วาดตัววาดตัว เนี่ยเราไปดูกันเลยนะคะว่า จะวาดได้ถึงไหน ทุกคนคะเรื่องนี้สอนให้รู้ว่ามันไม่ได้วาดยาก นี่นะทุกคนนี่นะ เอาของจริงเลยของจริงเลยของจริง มันไม่ได้วาดยากขนาดนั้นนี่ ทุกคนเราก็รู้โอ้โห ปิดอีก ไปแล้วไปแล้ว